ครับ รอบสองนะฮะ การอบขนมปังในเตาถ่าน ก็จะ วันนี้เอามะพร้าวห้าวขายสวนนะฮะ แขกที่ชิมเราก็คือ แขกที่ชิมเราก็คือ แขกที่มาพักนะฮะ เดี๋ยวน้องน้องที่มาเที่ยว วันนี้มาเยอะฮะ
16 คนครับผม
ทดสอบขนมปังปลูกเองจากไอ้แปลง
นะผมถ่ายให้ไหมครับ
นี่ไงนี่ไงโอเคเลย เอามาถ่ายทางนี้ มันจะได้ทางนี้ด้วย นอนแน่
จะ
วันนี้อบทั้งถาดวันนั้นใส่เฉย
มีตอนชูแล้ว ชูลูก
พี่กิ๊ฟจ๋า
สีได้เดี๋ยวเสียอ๋อ
เป็นไหนนะ ถ้ามาจากทางขวาเป็นที่สามพี่กิ๊ฟอาบน้ำเลยเหรอ ยังเสื้อพอดีน้ำจิ้มเลย
อ่ะ นับเวลาไปประมาณ 15 ถึง 20 นาที เดี๋ยวมาลุ้นกัน โอเค เราไม่มีไฟฟ้า เล่นเตาถ่านนี่แหละ เนี่ยฮะข้าวสาลีที่เราปลูก อันนี้เราตากแห้งเพื่อใช้เป็นไม้ประดับก็ได้นะฮะ มันเป็นพืชที่มีลีลาพลิ้วอยู่ในตัวอยู่ โอเคนะ เดี๋ยวรอสัก 20 นาที เราตัดต่อให้เป็นเล่นดิบๆเนี่ยแหละครับ